ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่ สี่สิบเก้า ในระหว่างการถ่ายทำละครหรืออีเวนต์โฆษณาถ้ามีการใกล้ชิดกับดารานักแสดงอีกคนหนึ่งมาก จนเกินไปก็มักจะมีข่าวซุบซิบออกมาถึงขั้นว่าบางครั้งพวกเขาก็ใช้ประโยชน์จากวิธีนี้เป็นการสร้างกระแสให้คนติดตามมากขึ้น คนฉลาดจะรู้จักอาศัยข่าวซุบซิบมายกระดับตัวเองส่วนคนที่ไม่ฉลาดและไม่เป็นมืออาชีพเมื่อมีข่าวซุบซิบจริงบ้างเท็จบ้างยิ่งพอยายามปิดก็ยิ่งฉาวโฉ่มักจะทำให้เกิดผลกระทบไม่ค่อยดี โดยเฉพาะคนหน้าใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์ไม่นานภายในหนึ่งวันปาปารัสซี่แอบถ่ายคลิปสั้นๆ สองสาม วินาทีกับรูปได้หลายรูปจากนั้นก็ส่งหาย ไปยังสื่อต่างๆอย่างรวดเร็วเวลาในคลิปคือประมาณสี่ทุ่มกว่าเหอรั่วหยิ่งดูเหมือน จะเมาเดินโซเซเล็กน้อยอีก ทั้งยังพิงหยางอันอวีอย่างหมดแรงและหยางอันอวีเองก็รีบพยุงเธอดูจากการแต่งตัวและขนาดร่างกายของทั้งสองรวมทั้งเสี้ยวหน้าของเหอรั่วหยิ่งแล้วทุกคนก็สามารถตัดสินได้ว่าคือหยางอันอวีกับเหอรั่วหยิ่งแต่เพราะอยู่ห่างไปค่อนข้างไกลแถมรอบข้างก็มืดเพราะงักนอจึงไม่เห็นสีหน้าของพวกเขาชัดเจนช่วงนี้เรื่องดวงใจของจอมโจรกำลังได้รับความนิยมหัวข้อพูดคุยเกี่ยวกับทีวีซีรีส์ในแต่ละวันจะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วย ยอความกระตือรือร้นเกี่ยวกับเวลาถ่ายท่าสองเดือนกว่าเรื่องเอชาก็มาถึงช่วงสุดท้าย แล้วใครจะไปคิดว่าจู่ๆจะมีข่าวระหว่างสองนักแสดงนำออกมาแบบนี้คนทั่วไป ที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงถึงกับตกตะลึงแต่บรรดาแฟนคลับของหยางอันอวีกลับเชื่อมั่นและปกป้องไอดอลของตนรูปเบลอๆแค่ไม่กี่รูปจะเป็นหลักฐานอะไรได้สมัยนี้แม้แต่รูปบนเตียงก็ยังใช้ Photoshop สร้างแบบหลอกๆได้เลยปกติบรรดาแอนตี้แฟนของหยางอันอวีก็รอโอกาสนี้อยู่แล้ว และแน่นอนว่าพวกเขาใช้มันอย่างเต็มที่ขุดคุยเรื่องสมัยก่อนหยางอันอวีเดบิวต์ออกมาคุณชาย ลูกคนรวยที่ชอบไปเที่ยวในคลับพูดจาแทะโลมเด็กสาวเด็กหนุ่มรวมถึงคำวิจารณ์ในทางที่ไม่ดีต่างๆเกี่ยวกับคุณชายตระกูลอย่างคนนี้ในเวลานี้แน่นอนว่าแฟนคลับของอยู่ชื่อหยวนก็ก้าวเข้ามาผสมโรงย้อเย้ยเหน็บแนมด้วยว่ากันว่าเมื่อปีก่อนหยางอันอวีเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์พระเมาแล้วขับซึ่งมีสาเหตุมาจากตัวเองล้วนๆสำหรับข่าว ในด้านลบเหล่านี้แฟนคลับก็จะเข้าใจเพราะแบบนั้นบรรดาแฟนคลับของหยางอันอวีจึงเดาได้ว่าครั้งนี้เธอคิดจะใช้หยางอันอวีช่วยยกระดับตัวเองแต่น่าเสียดายที่หยางอันอวีไม่เอาด้วยแถมยัดงอใช้วิธีแบบนี้เหยียนอวี shipper กับลัทธิอวีเหยียนยิ่งไม่พอใจกันมากๆเมนนันก่อแสดงหลายคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับหยางอันอวีเรื่องนางเอกในซีรีส์ไม่ต้องพูดถึงเลยอย่างเจียงจือสาวสวยนิสัยดีหรือชูฉินเจียดาราสาวผู้น่ารักและร่าเริงที่ตอนถ่ายทำเรื่องดวงใจของจอมโจรมีรูปคู่ดูสนิทสนมออกมาหลายรูปหรือช่วงอัดรายการความท้าทายครั้งแรกนั้นหยางอันอวี ก็มักจะออกไปกินข้าวกับเซี่ยเหยียนอยู่บ่อยๆแต่ทำไมข่าวซุบซิบอะไรแบบนี้ถึงมาตกอยู่ที่เหอรั่วหยิงล่ะเพราะแบบนั้นถึงแม้จะไม่ได้พูดถึงอี้เฉินเหยียนแต่บรรดาเหยียนอารี shipper ก็คิดตรงกันว่าหยางอันอวีกับเหอรั่วหยิงไม่เหมาะสมกันเลยสักนิดทั้งสองไม่ให้ความรู้สึก ซี พี เลยแม้แต่นิดเดียว ในตอนนี้แม้กระทั่งสื่อวีซิปเปอร์ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดก็ยังลุกอาอกหน้าคู่ซิปเปอร์ใหญ่ๆ ก็ออกมาร่วมตำหนิสื่อที่บิดเบือนความจริงสร้างข่าวปลอมขึ้นมาตามอำเภอใจเมืองดีทางด้านอี้เฉินเหยียนอี้เฉินเหยียนอ่านข่าวดัก ห้วยแววตาเย็นเยือกพร้อมกับแผนการที่อยู่ในใจทว่าขณะที่กำลังจะดำเนินการกลับก็ได้รับวีแชท จากหยางอันอวีอย่าเพิ่งโมโหนะเฉินเหยียนผมมีวิธีขอองค์ตัวเองแล้ว พร้อมกับส่งอีโมติคอนแบ๊วๆมาติดๆกันทำเอาอี้เฉินเหยียนอดยิ้มไม่ได้ก่อนจะตอบกลับไปแค่สั้นๆอืมช่วงสองวันนี้ชาวเน็ตวุ่นวายกันเพราะข่าวของหยางอันอวีกับเหอรั่วหยิงไม่ได้หยุดบารักนี้ชาวเน็ตรุ่นว่าขออวยพรให้บ้างก็สงสัย และรู้สึกว่าทั้งสองไม่เหมาะสมกันบรรดาแฟนคลับหนุ่มของเหอรั่วหยิงต่างก็พากันเสียใจและแฟนคลับสาวส่วนมากของหยางอันอวีโดยเชฟ หารุ่นพี่และรุ่นน้าต่างก็คัดค้านไม่เห็นด้วยแต่เจ้าของเรื่องกลับนิ่งเงียบไม่มีการออกมาประกาศหรือแก้ข่าวใดๆทำเอาแฟนคลับได้แต่กระวนกระวายเท่านั้นเทียบกับบนอินเทอร์เน็ตแล้วในกองถ่าย Love Attack ยี่สิบเก้า Day กลับเงียบมากทุกคนแค่ทำเป็นสงบสุขกันเท่านั้นในขณะที่ความคิดของนักแสดงนำหลายคนก็มีแตกต่างกันไปทีมงานเองก็มีซุบซิบกันส่วนตัวส่วนผู้กำกับเองก็รู้เรื่องดีแก่ใจผู้กำกับซึ่งเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเขาดำเนินการถ่ายทำต่อด้วยความตั้งใจแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องไปถึงหยางอันอะ รีถึงอย่างไรคนสนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังของเขาก็คือช่างหวนกรุ๊ปกับราชาแห่งวงการภาพยนตร์คนนั้นคิดว่าอีกหน่อยก็คงมีการใช้มาตรการออกมาจัดการบ่ายวันนี้ในห้องพักเหอรั่วหยิงใช้มือถือเปิดดูคำวิพากษ์วิจารณ์บนอินเทอร์เน็ตด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มจริงๆแล้วหลังจากที่มีข่าวซุบซิบนี้ออกไปถึงแม้จะไม่รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังและต้องการสร้างข่าวด้านลบให้กับหยางอันอวีคือใครแต่เหอรั่วหยิง ก็แอบมีความสุขบางทีเธออาจจะลองพยายามแย่งมาให้ได้จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูหลังจากพี่จางเปิดออกแล้วก็เห็นหยางอันอวี กับชีเซนผู้จัดการของเขายืนอยู่ตรงหน้าพี่อันอวีฉันกำลังอยากไปหาพี่อยู่พอดีเลยเขาไม่คิดว่าพี่จะเป็นฝ่ายมาหาฉันก่อน เหอรั่วหยิงเอาผมทัดหูแล้วจงใจกระพริบตาปริบๆน่าเสียดายที่โลกใบนี้นอกจากอี้เฉินเหยียนแล้วก็ไม่มีใครทำให้หยางอันอวีรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟแล่นวาบและเขาก็มีภูมิต้านทานมาหมดแล้วพี่ฉีพี่จางผมมีเรื่องอยากจะคุยกับรั่วหยิงตามลำพังช่วยออกไปก่อนนะครับพูดจบหยางอันอวีก็หันมองชีเซนกับพี่จาง ชีเซนพยักหน้าเล็กน้อยส่วนพี่จางก็อดขมวดคิ้วไม่ได้เธอแอบรู้สึกไม่สบายใจแต่สุดท้ายก็ยังตบไหล่ปลอบเหอรั่วหยิงก่อนจะเดินออกมาพี่อันอวีคะในเมื่ออาเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วแทนที่พี่จะพยายามอธิบายเรามาคบกันจริงๆไม่ดีกว่าเหรอ เหอรั่วหยิงพูดออกมาตรงๆคบกัน หยางอันอวีหัวเราะในขณะที่แววตาเครีขรึมมากขึ้นยังมีอะไรอยากจะพูดอีกก็พูดให้จบครั้งเดียวเลยดีกว่า ขอโทษสอนนะคะพี่อันอวี เหอรั่วหยิงก้มหน้าลงท่าทางน่าสงสารฉันยอมรับว่าก่อนหน้านี้ที่เข้าใกล้พี่เพราะมีจุดประสงค์อื่นจริงๆแต่หลังจาก ได้รู้จักกันแล้วตอนนี้ฉันชอบพี่จริงๆนะคะเธอสารภาพรักออกมาอย่างกล้าหาญแต่ทว่ามันก็ยังไม่ใช่ความจริงเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับหยางอันอวีเลยแม้แต่น้อย เฮ้อที่ผมเตือนไปครั้งที่แล้วยังไม่พอเหรอครับหยางอันอวีถอนหายใจแววตากลับเป็นเย็นชารั่วหยิงคุณนี่เหมือนเฉินอิงซานในเรื่องมากเลยนะครับสีหน้าของหยางอันอวีเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับปกติทำเอาเหอรั่วหยิง เริ่มรู้สึกกระวนกระวายขึ้นมาเหอรั่วหยิง ผมขอบอกให้ชัดๆเลยนะครับ ผมก็เหมือนตู้อียื่นผมไม่ได้สนใจคุณเลยแม้แต่นิดเดียว คำพูดนั้นทำให้เหอรั่วหยิ่งกัดริมฝีปากแน่น เรื่องอื่น ผมจะไม่พูดให้มากความแต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าต่อไปควรจะทำยังไง จู่ๆหยางอันอวีก็ขยับเข้าหาเหอรั่วหยิ่งแล้วพูดด้วยเสียงดังชัดไม่อย่างนั้นการลดบทก็น่าจะถือเป็นวิธีที่ดีหรืออาจจะเปลี่ยนคนไปเลยก็ได้เหอรั่วหยิ่งทุกอย่างที่คุณทำไปก่อนหน้านี้ไม่ถือว่าเป็นการเสียแรงเปล่าหรือครับพูดจบแล้วหยางอันอวีก็ยักไหล่ท่าทางงอเสียใจพี่กำลังขู่ฉันเหรอคะเหอรั่วหยิ่งหน้าซีดเธอรู้ว่าหยางอันอวีไม่เล่นด้วยจึงไม่ได้แกล้งทำตัวไร้เดียงสาน่าสงสารต่อพี่อัด นอวี่พี่เปลี่ยนไปเปล่าเลยครับผมไม่ได้เปลี่ยนแค่คุณไม่เคยรู้จักผมต่างหากล่ะ หลังออกมาจากห้องพักของเหอรั่วหยิ่งเห็นหยางอันอวีเดินช้าๆแถมยังฮัมเพลงท่าทางภูมิอกภูมิใจชีเซนก็ได้แต่ส่ายหน้านายก็ทำได้แค่ทำให้หน้าใหม่ตกใจเท่านั้นแหละนะหยางอันอวีชะงักฝีเท้าแล้วหันมองชีเซนด้วยความแปลกใจพี่ฉีเดาออกหรือครับว่าผมพูดอะไรกับเธอรั่วหยิ่งอืมชีเซนพยักหน้าพูดกันจริงๆแล้วตอนนี้นายเองก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมาย ยังต้องอาศัยประธานอย่างกับคุณอี้ช่วยเหลือไอ้อย่าพี่ฉีอย่าแฉกันแบบนี้สิครับหยางอันอวีแอบไม่พอใจอยู่เล็กน้อยแต่ก็ปล่อยวางอย่างรวดเร็วต่อไปผมจะพยายามให้มากกว่านี้จะเก่งให้เหมือนเฉินเหยียนเลย ยังเร็วเกินไปหน่อยนะหยางอันอวีเหมือนอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดพี่ฉีนี่ชอบสาดน้ำเย็นใส่เขาจริงๆแต่ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอี้เฉินเหยียนถือเป็นเป้าหมายในการต่อสู้ของเขาจริงๆผ่านไปแล้วอีกหนึ่งวันตอนที่นักข่าวมาสัมภาษณ์และเยี่ยมกองถ่ายหยางอันอวีกับเหอรั่วหยิ่งไม่ได้สนใจข่าวซุบซิบนี้ปล่อยให้ ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามสบายพวกเขาอธิบายชัดเจนว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดพวกเขาเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้นขอให้ทุกคนอย่าคิดมากหยางอันอวีรู้สึกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังข่าวซุบซิบวุ่นวายครั้งนี้ส่วนเป็นใครนั้นเขารู้ดีอยู่ในใจอันที่จริงก็มีบางคนที่ไม่ชอบเขามาตลอดอยู่แล้วดูเหมือนเรื่องจะจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอี้เฉินเหยียนโทรมาหา คำถามของเขาหมายถึงเรื่องอะไรทั้งสองย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจอืมทำคุณเป็นห่วงแย่เลยหยางอันอวีหัวเราะเบาๆถ้าปล่อยให้อี้เฉินเหยียนมาจัดการเรื่องนี้เองเกรงว่าบทสรุปของเธอคงจะน่าสงสารมากเฉินเหยียนผมรู้ว่าคุณรักผมไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะปกป้อง หยางอันอวีพูดต่อด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวแน่วแน่แต่ต่อไปผมจะปกป้องตัวเองและผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถปกป้องคุณได้ปกป้องเขางั้นเหรออี้เฉินเยยนถึงกับมึนเทียบกับเมื่อหลายปีก่อนตอนนี้ทุกคนต่างก็คิดว่าเขาแข็งแกร่งพอแล้วมีพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ความจริงกลับไม่ใช่แบบนั้นและหยางอันอวีคนนี้กลับสัมผัสได้ถึงส่วนที่อ่อนโยนที่อยู่ลึกที่สุดในหัวใจของเขาได้อย่างง่ายได้ทุกครั้งไปหยางอันอวีกับเหอรั่วหยิ่งเป็นฝ่ายเอ่ยปากอธิบายเรื่องข่าวเองตอนที่ข่าวรู้ไปถึงฮูยูซือหยวนกับเหยียนเฟิงทั้งสองกัด ฟันแน่นด้วยความโมโหตอนแรกคิดว่าจะสร้างความวุ่นวายได้สักพักแต่ดูท่าแล้วหน้าใหม่ อย่างเหอรั่วหยิ่งคงไม่ค่อยมีผลอะไรสักเท่าไหร่อีกทั้งตอนที่เลือกตัวละครของซีรีส์ใหม่แล้วหยางอันอวีได้มารับบทเป็นพระเอกเหยียนเพิ่งรู้สึกว่าคนที่คอยหนุนหลังหยางอันอวีไม่ได้มีแค่หยางเจวี่เป็นไปได้ว่าอาจจะยังมีอีกคนที่คอยปกป้องอยู่แล้วเป็นใครกันล่ะเรื่องนี้อยู่ชื่อหยวนกับเหยียนเพิ่งยังไม่รู้แต่ทั้งเซียวกลับเตาออกตั้งนานแล้วหยางอันอวี นายเป็นจุดอ่อนของอี้เฉินเหยียนสินะทั้งเซียวพึมพำกับตัวเองในคืนหนึ่งที่กำลังนั่งดูรูปคู่ของเขากับหยางอันอวีที่มีอยู่เพียงรูปเดียวเขายากจะที่ทำใจให้สงบได้ชีวิตคนเราช่างเต็มไปด้วยวยอเรื่องบังเอิญจริงๆสองสัปดาห์ต่อมาซีรีส์ไอดอลของหยางอันอวีเหลือแค่เก็บช่วงสุดท้ายเท่านั้นแต่ทั้งอี้เฉินเหยียนกลับถ่ายทำส่วนของตัวเองเสร็จก่อนกำหนดเขาจึงรีบกลับจากเมืองดีมาที่เมืองเอสตอนกลางคืนเขาแอบไปเซอร์ไพรส์ทอหยางอันอวีที่ว่านซินจึงย่วนฉัดเฉินเหยียนคุณกลับมาก่อนกำหนดหรือหยางอันอวีโถมตัวเข้าหาทันทีที่เห็นอี้เฉินเหยียนยืนอยู่หน้าประตูเขายกมือคล้องคอของอีกฝ่ายไว้ขาก็เกี่ยวเอวไม่ยอมปล่อยเฉินเหยียนเฉินเหยียนเฉินเหยียนหยางอันอวีเรียกชื่อเขาซ้ำไปซ้ำมาไม่ยอมหยุดในขณะที่ทิ้งน้ำหนักไว้กับอี้เฉินเหยียนที่ยกของเหล่าอนเขาจะอยากให้มีแขนขาอกออกมามากกว่านี้จนเป็นปลาหมึกไปซะเลยจะได้เกาะอี้เฉินเหยียนไว้ไม่ยอมปล่อยก็เฉินเหยียนตบกันหยางอันอวีแล้วพยักหน้ารับรัวๆอืมๆฉันอยู่นี่แล้วใครจะไปตัดใจทิ้งปีศาจน้อยอย่างนายลงล่ะ ผักผมไม่ใช่ปีศาจสักหน่อยหยางอันอวีโต้กลับ เห็นเห็นอยู่ว่าใช่อี้เฉินเหยียนก้มหน้าลงเอาจมูกตัวเองถูเข้ากับจมูกของอีกฝ่ายเบาๆฮ่าฮ่าฮ่าจักจี้หยางอันอวียิ้มกว้างจนเขี้ยวทั้งสองข้างโผล่ออกมาภาพต่อตรงหน้าทำเอาอี้เฉินเหยียนใจอ่อนเขาก้มลงกัดริมฝีปากนุ่มของอีกคนเบาๆเสี่ยวอวีรอยยิ้มนายนี่ชวนคนมองหลงไหลขนาดนี้ยังจะบอกว่าไม่ใช่ปีศาจอีกเหรอก็ได้หยางอันอวีกระพริบตาปริบพลางกระชับกอดอี้เฉินเหยียนให้แน่นขึ้นเขามองแววตาเป็นประกายของอีกฝ่ายที่กำลังมองมาแต่ว่านะผมจะเป็นแค่ปีศาจของคุณคนเดนี ยวอเท่านั้นงั้นอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะ แววตาของอี้เฉินเหยียนดูหม่นมืดอืมถ้าผมโกหกจะกลืนเข็มกลายเป็นหมาไปเลยอีกอย่างเรามาเกี่ยวก้อยกันก็ได้หนึ่งร้อยปีก็ห้ามเปลี่ยนไปเห็นเด็กหนุ่มท่าทางจริงใจตรงหน้าแล้วอี้เฉินเหยียนก็แค่ยิ้มบางไม่ได้ยื่นมือไปเกี่ยวก้อยจริงๆฉันเชื่อนายหลังจากนั้นจะให้อยู่ตรงประตูต่อไปก็คงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหยียน จึงอุ้มหยางอันอวีเดินเข้าไปในห้องรับแขกอี้เฉินโฮ่งโฮ่ง เจ้าเขอเขอคอกี้น้อยวิ่งเข้ามาหาทันทีถึงแม้มันจะดีใจที่เจ้านายอีกคนกลับมาบ้าน แต่พวกเขาก็เอาแต่กอดจูบกันจนไม่สนใจมันเลยสักนิด เห็นหยางอันอวีกับอี้เฉินเหยียนเอาแต่ตัวติดกันเซอเขอก็รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้มาก ฮ่าฮ่า ที่มันจะถูกเมินโฮ่งโฮ่ง Love Attack ยี่สิบเก้า Day ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยคุณชายตู้ที่ยิ้มออกมาทีหนึ่ง ทั้งดูไร้กาจ ทั้งดูอันธพาลในที่สุดก็ดูเหมือน จะมีประสบการณ์และความสามารถขึ้นมาแต่สุดท้ายกลับสามารถเดินร่วมทางไปกับตำรวจสาวชิวอวินเสียนและสร้างครอบครัวที่มีความสุขขอด้วยกันปลายปีนี้บริษัทช่างหวนมีการจัดงานรวมครอบครัวขึ้นตามประเพณีดั้งเดิมของบริษัทงานรวมตัวกันแบบนี้จะจัดแบบปีเว้นปีขอแค่ไม่มีเหตุการณ์พิเศษอะไรศิลปินนักแสดงในสังกัดก็จะมาร่วมงานเพราะงานในงานจึงไม่ได้มีแค่ราชาแห่งวงการดนตรีอย่างสิงหะ ลีกับเดียวเจอเพิ่งแต่ยังมีราชาราชินีแห่งวงการภาพยนตร์อย่างอี้เฉินเหยียนกับหงอยู่และทุกคนก็ยังจะได้เห็นหน้าค่าตาของบรรดาคนหน้าใหม่อีกด้วยในวันงานถึงแม้อยู่ชื่อหยวนจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ยังต้องพักรักษาตัวต่ออีกทำให้ไม่ได้มาร่วมงานด้วยและคนที่มีสถานการณ์คล้ายๆกันล้วนแต่มีการแจ้งล่วงหน้าไปแล้วหยางอันอวีกวาดตามองในบรรดาคนหน้าใหม่นอกจากเพื่อนสนิทอย่างฉินโนซีและคนที่เดบิวต์ไล่เลี่ยกันกับเขาอย่างทั้งเซียวเฉินตงฮาหงชวนก็มากันครบทั้งหมดถึงขั้นว่าไอดอลสาวที่ทางบริษัทเพิ่งเอาเค หามาฝึกก็มาร่วมงานด้วยงานเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในเวลาหนึ่ง ทุ่มตรงทุกคนถ่ายรูปรวมและพูดคุยกันจนกระทั่งถึงประมาณสองทุ่มครึ่งก็จะเป็นการแสดงร้องเพลงของนักร้องส่วนหนึ่งตอนนี้เพิ่งหกโมงอย่างเจวี่กับผู้บริหารคนอื่นๆยังไม่ปรากฏตัวดารานักแสดงแถวหน้าอย่างออี้เฉินเหยียนกับสิงหลีก็ยังไม่มาเช่นกันสำหรับอาเฉินเหยียคนที่มาถึงแล้วก็จับกลุ่มคุยอกันทยอยถ่ายรูปร่วมกันทั้งแบบเป็นทางการและแบบทำท่าทางทะเลนน่ารักหลายคนที่ขึ้นชื่อเรื่องมนุษยสัมพันธ์ดีก็มีการมาคุยเล่นหยอกล้อกับคนหน้าใหม่ริมฝีปากของทั้งเอ ซียวะยิ้มบางอยู่ตลอดในยามที่เดินเข้ามาหาหยางอันอวีอย่างช้าๆแม้กระทั่งคำทักทายก็ยังเรียกอย่างเป็นกันเองทุกครั้งเสี่ยวอวี ในสถานที่สาธารณะแบบนี้หยางอันอวีได้แต่ยิ้มตอบกลับไปเท่านั้น สวัสดีครับพี่ทั้งเสี่ยวถ่ายรูปด้วยกันหน่อยได้ไหมทั้งเสี่ยวเป็นฝ่ายเสนอขึ้นก่อนคราวที่แล้วตอนทั้งสองถ่ายรูปด้วยกันเป็นช่วงที่ต้องจับคู่ทำภารกิจ ในรายการวาไรตี้ความท้าทายครั้งแรกหยางอันอวีชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็พยักหน้าแล้วขยับยืนข้างทั้งเสี่ยวหลังจากช่างภาพที่บริษัทจัดหามาทำมือส่งสัญญาณโอเคขณะที่เตรียมจะถ่าย ให้ภาพทั้งเสี่ยวที่ตอนแรกก็อยู่เฉยๆจู่ๆกลับเข้ามากอดเอวหยางอันอวีแถมยังฝังหน้าลงกับอกของเขาอีกด้วยและในตอนนั้นเองที่อี้เฉินเหยียนมาถึงงานสายตาของเขาตวัดมองไปทางหยางอันอวีกับทั้งเสี่ยวทันที